สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกนะคะ ยังอยู่ในพระธรรมฮีบรูเหมือนเดิมยังไม่จบนะคะ วันนี้ก็มาถึงตอนที่ สิบหก หัวข้อก็คือ ให้เรากล้าที่จะเข้าไปหาพระเจ้าและยึดความหวังไว้ อย่างมั่นคง แต่ก่อนสิ่งอื่นใดขอให้เราอธิษฐานร่วมกันก่อนนะคะ ขอพระเจ้าทรงนำในการเรียนถ้อยคำของพระองค์ที่จะไม่เป็นไปตามความคิดความปรารถนาของมนุษย์ แต่เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ทรงประสงค์จะตรัสกับคนของพระองค์เจ้าใครก็ได้ที่ฟังและก็รับชมในเวลานี้ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับการทรงนำของพระองค์ตลอดชีวิตของเราตั้งแต่เราเริ่มเชื่อเมื่อเราเดินกับพระองค์อย่างจริงจัง พระองค์ทรงนำเรามาตลอด และเราเห็นถึงความช่วยเหลือและพระคุณพระเมตตาความรักของพระองค์ตลอดวันคืนที่เราดำเนินกับพระองค์เจ้าทุกๆวัน ในเวลานี้เราจะเปิดพระวจนะของพระองค์เรียนด้วยกันขอพระองค์ทรงนำและทรงโปรดประทานสติปัญญาให้เราได้เข้าใจในถ้อยคำของพระองค์มากไปกว่านั้นที่เราจะเข้าใจความล้ำลึกไปถึงน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ที่จะทรงตรัสกับเราทั้งหลายผ่านถ้อยคำของพระองค์ในตอนนี้ขอพระองค์ทรงนำเรากราบมอบไว้กับพระองค์เป็นผู้ทรงนำในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ในหัวข้อที่จะเรียนด้วยกันในตอนนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบนะคะข้อสิบเก้าไปจนถึงข้อที่สามสิบเก้า ให้เรากล้าที่จะเข้าไปหาพระเจ้าและยึดความหวังไว้ให้มั่น เราได้เรียนไปแล้วถึงระบบการเข้าเฝ้าพระเจ้าการชำระบาปใน พระคัมภีร์เดิมในสมัยธรรมบัญญัตินะคะในเวลานั้นคนอิสราเอลหรือคนยิวการที่เขาจะเข้าหาพระเจ้า ได้นั้นหรือการที่จะ ชำระบาปนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ง่ายเขาไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเขาเองเขาต้องผ่านปุโรหิต และมหาปุโรหิตที่จะกระทำพิธีกรรมนี้ให้กับเขาและโดยเฉพาะในห้องบริสุทธิ์ที่สุดหรือเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอภิสุทธิสถานซึ่งเป็นที่ตั้งหีบพันธสัญญาและบนหีบพันธสัญญานั้นมีพระที่นั่งของพระเจ้าตั้งอยู่และมีเซราฟิมสอง ตนนะคะที่ยืนแล้วก็เอาปีก คลุม หีบนั้นไว้นะคะ ซึ่งแสดงถึงการนมัสการพระเจ้าผู้ทรงประทับอยู่บนพระที่นั่งนั้น ในห้องบริสุทธิ์ที่สุดนั้นไม่ใช่ใครก็เข้าไปได้ มหาปุโรหิตยังเข้าไปได้ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น และก็ต้องระมัดระวังมากเลยที่จะกระทำตามกฎเกณฑ์ระเบียบต่างๆ ที่พระเจ้าได้ทรงตั้งไว้ ถ้าเขาผิดพลาดและเขาไม่ได้ทำความตายเกิดขึ้นทันทีนะคะ ตลอดในพระคัมภีร์เดิมตั้งแต่พระเจ้าทรงตั้งกฎเกณฑ์และข้อบังคับไว้สำหรับเขาระเบียบต่างๆ เกี่ยวกับ การถวายเครื่องบูชาเกี่ยวกับหีบพันธสัญญาอะไรก็ตามนะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เขาจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ไม่เช่นนั้นการลงโทษก็จะเกิดขึ้นได้ทันที และเช่นเดียวกันในห้องอภิสุทธิสถานนี้ไม่ใช่ใครก็เข้าไปได้ ถ้าเข้าทำผิดและเข้าไปตายทันทีนะคะ ฉะนั้นในบทที่สี่ข้อสิบสี่จึงหนุนใจเขาให้เขาที่จะกล้าเข้าไป กล้าที่จะเข้าไปเพราะว่าเขาไม่กล้า ไม่กล้าที่จะเข้าหาพระเจ้าโดยตรง ข้อสิบหกได้กล่าวไว้ว่า ฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายจงมีใจกล้าเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณ เพื่อเราจะรับพระเมตตาและจะได้รับพระคุณที่จะช่วยเราในขณะที่ต้องการ เรามีมหาปุโรหิตใหม่ซึ่งเป็นองค์พระเยซูคริสต์และในระบบใหม่แล้วที่เราไม่ต้องผ่านมหาปุโรหิตซึ่งเป็นมนุษย์ แต่พระเยซูคริสต์ได้เข้าไปเพื่อเราแล้ว ฉะนั้นในระบบใหม่ก็คือพระเยซูคริสต์ได้นำ เราทั้งหลายที่จะเข้าถึงพระเจ้าได้โดยตรงไม่ต้องผ่านมนุษย์ ฉะนั้นในบทที่สิบข้อสิบเก้าถึงสามสิบเก้าจึงได้บอกให้เราทั้งหลายที่เราจะเข้าหาพระเจ้าได้โดยตรง แต่ก็น่าเสียดายที่มีผู้เชื่อมากมาย แม้มาเชื่อพระเจ้าแล้วนานแล้วก็ตาม เขาก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงพระเจ้าได้โดยตรง เขาก็ยังไม่สามารถที่จะสัมผัสพระเจ้าได้ เขาก็ยังไม่ถึงเข้าไปถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณของพระเจ้าตามบทที่สี่ข้อสิบหกได้กล่าวถึง ถ้าเราสามารถเข้าถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณของพระองค์ หรืออีกเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือที่ประทับหรือพระบัลลังก์ของพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทับอยู่ ฉะนั้นในห้องอภิสุทธิสถานนั้นเป็นเครื่องจำลองนะ ถึงแผ่นดินสวรรค์ที่ประทับของพระเจ้า แต่พระเยซูคริสต์ได้นำระบบใหม่มาให้เราทั้งหลายที่เราทั้งหลายจะเข้าถึงที่ประทับที่สวรรค์เพราะพระเยซูไปที่นั่นแล้ว และทรงปรนนิบัติดังมหาปุโรหิตสำหรับเราทั้งหลาย เพื่อเราทั้งหลายจะเข้าเฝ้าพระเจ้าได้ ถึงพระที่นั่งโดยตรงเลยไม่ใช่ของจำลองในโลกนี้ ขอบพระคุณพระเจ้า แต่ถึงกระนั้นก็มีคริสเตียนเป็นจำนวนมากที่ไม่สามารถเข้าไปถึงได้น่าเสียดายและก็น่าเสียใจนะคะเพราะเขายังติดอยู่กับระบบเก่าก็คือการนับถือศาสนายังติดอยู่กับการกราบไหว้พระที่ ไม่สามารถมองเห็นเราได้และไม่สามารถได้ยินเราได้เพราะเป็นพระที่ ตายแล้ว มีแต่รูปจำลองให้ได้กราบไหว้บูชา ผู้เชื่อที่นับถือศาสนาจึงไม่สามารถที่จะเข้าถึงพระเจ้าได้และสัมผัสกับพระเจ้าได้เพราะเขานับถือเพียงคำสอนของพระองค์ ปฏิบัติ ตามพิธีกรรมต่างๆเท่านั้นแต่ชีวิตยังไม่ได้สัมผัสไม่ได้เข้าถึงจึงไม่ค่อยได้รับพระกรุณาพระเมตตาคุณของพระเจ้าเท่าที่ควร บางทีก็ผ่านมนุษย์ยังติดอยู่กับมนุษย์อยู่ต้องผ่านมนุษย์ฉะนั้นเราจะเห็นตัวอย่างมากมายแทนที่เราจะอธิษฐานเข้าหาพระเจ้าโดยตรงเราทำอะไรคะเราก็ขอให้อาจารย์ท่านนู้นท่านนี้ที่จะอธิษฐานเผื่อเราอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่เราควรจะให้ท่านอธิษฐานเผื่อแต่เราไม่ควรติดอยู่กับมนุษย์ให้เขาอธิษฐานเผื่อเราเท่านั้นเราสามารถเข้าถึงพระเจ้าได้ทุกคนโดยตรง ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอาจารย์ด็อกเตอร์หรือศิษยาภิบาลหรือผู้รับใช้พระเจ้าเพียงแต่เราเชื่อทุกคนเราเข้าถึงพระเจ้าได้โดยตรงเข้าถึงที่ประทับของพระเจ้าได้โดยตรง ปัญหาไม่ใช่อยู่ที่ตำแหน่งฐานะในการรับใช้ แต่ปัญหาอยู่ที่ตัวของคนคนนั้นเอง เรามาดูว่าปัญหา ใหญ่คืออะไรที่เป็นอุปสรรคทำให้เราไม่สามารถเข้าถึงพระที่นั่งของพระเจ้าได้ เดี๋ยวจะอ่านนะคะในข้อที่สิบเก้า วันนี้เราจะดูในข้อที่สิบเก้าไปจนถึงข้อยี่สิบห้าก่อนนะคะ เหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายเมื่อเรามีใจกล้าที่จะเข้าไปสู่สถานศักดิ์สิทธิ์โดยพระโลหิตของพระเยซูตามทางใหม่ และเป็นทางที่มีชีวิตซึ่งพระองค์ได้ทรงเปิดออกให้เราผ่านเข้าไปทางม่านนั้นคือทางพระกายของพระองค์ และเมื่อเรามีปุโรหิตใหญ่เหนือหมู่คนของพระเจ้าแล้วก็ให้เราเข้าไปใกล้ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยไว้ใจเต็มที่มีใจที่ได้รับการชำระให้สะอาดแล้วและมีกายที่ล้างชำระด้วยน้ำบริสุทธิ์ขอให้เรายึดมั่นในความหวังที่เราทั้งหลายเชื่อและรับไว้นั้นโดยไม่หวั่นไหวเพราะว่าพระองค์ผู้ทรงประทานพระสัญญานั้นทรงสัตย์ซื่อและขอให้เราพิจารณาดูว่าจะทำอย่างไรจึงจะปลุกใจซึ่งกันและกันให้มีความรักและทำความดีอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ขาดอยู่นั้นแต่จงพูดหนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้นเพราะท่านทั้งหลายก็รู้อยู่ว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้ว อาเมน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือประตูที่จะเปิดให้เราเข้าไปที่ประทับของพระเจ้าได้นั้นก็คือทางใหม่คือทางพระเยซูคริสต์ที่ได้เปิดออกให้เรา วันที่พระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน นั้น เกิดความมืดเกิดขึ้นใช่ไหมคะ และในพระวจนะของพระเจ้าก็ได้บันทึกว่าม่านในพระวิหารที่กั้นระหว่างห้องบริสุทธิ์กับห้องบริสุทธิ์ที่สุดนั้นก็เปิดออกเอเมน นั่นหมายความว่าไม่ได้ถูกปิดกั้นแล้ว ทางการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ ทางการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ทำให้เราสามารถเข้าถึงพระเจ้าได้โดยตรง ไม่ต้องผ่านมนุษย์อีกต่อไป ฉะนั้นเมื่อเรารับเอาการช่วยเหลือของพระเยซูคริสต์ ด้วยหัวใจที่ถ่อมลง ว่าเราไม่สามารถที่จะเป็นคนดีได้ หรือช่วยตัวเราเองให้หลุดพ้นจากความบาปที่เกาะกินและผลของบาปที่มีผลต่อชีวิตของเราได้นั้นเมื่อเรารับเอาความช่วยเหลือของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงกระทำเพื่อเราที่บนไม้กางเขนด้วยใจถ่อมถ่อมลง รับเอาความช่วยเหลือของพระองค์เราจึงสามารถที่จะเข้าไปได้ผ่านทางพระเยซูคริสต์ทางอื่นเราไม่สามารถเข้าถึงพระเจ้าได้ไม่มีทางอื่นทางเดียวคือทางพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่จะนำเราไปถึงพระเจ้าไปถึงแผ่นดินของพระองค์ไปถึงที่ประทับของพระองค์เอเมน ทางเดียวคือทางพระเยซู และต่อมาข้อยี่สิบสองให้เราเข้าไปใกล้ด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยไว้ใจเต็มเปี่ยมมีใจที่ได้รับการทรงชำระให้สะอาดแล้วในที่นี้ได้พูดถึงใจ การที่จะเข้าหาพระเจ้าได้นั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่ที่ใจนะคะ ใน ในพระคัมภีร์เดิมมักจะใช้คำว่าถ้าเราแสวงหาพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจของเราเราจะพบพระองค์ดังนั้นใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญใจก็คือความคิดความคิดก็รวมทั้งความรู้สึกและอารมณ์ของเราด้วย ฉะนั้นทุกครั้งที่เราเข้ามาหาพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานการนมัสการ การเข้าเฝ้าพระองค์เป็นอาจจะเป็นการนมัสการรวมกลุ่มคณะหรือส่วนตัวของเราเองก็ตาม ใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญว่าใจเราจดจ่ออยู่กับพระองค์ไหมเรามีความจริงใจความตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยมและความบริสุทธิ์ใจและที่จะเข้าหาพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจหมดใจของเราเลยหรือเปล่า ถ้าเราเข้ามาหาพระองค์ด้วยท่าทีเช่นนั้นเราจะพบกับพระเจ้าอย่างแน่นอนเพราะพระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ หลายคนไม่ได้เข้ามาหาพระองค์ด้วยใจ เข้ามาหาพระองค์เพียงแต่พิธีกรรม ใจเขาไม่ได้อยู่กับพระเจ้า ใจเขาไม่ได้จดจ่ออยู่กับพระเจ้า ใจเขาไม่ได้แสวงหาพระเจ้า ใจของเขาไม่มีพระเจ้าอยู่ในใจอีกซ้ำไป และจะพบพระเจ้าได้อย่างไร พิธีกรรมไม่สามารถทำให้เราพบพระเจ้าได้ ตามที่ดิฉันเคยเทศนาไปแล้ว การนมัสการพระเจ้าผู้นำดนตรีบรรยากาศหรืออะไรก็ตาม ไม่สามารถนำเราให้นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงได้ การที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงคือตัวของเราที่ยอมจำนนกับพระเจ้าอย่างแท้จริง ทุกๆวันที่ดำเนินชีวิตถวายเกียรติแด่พระเจ้านมัสการพระเจ้าโดยการใช้ชีวิตประจำวันถวายเกียรติแด่พระเจ้านั่นแหละจะทำให้เราเข้าถึงพระเจ้า ฉะนั้นจิตใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญและพระวจนะของพระเจ้าไม่เพียงแต่กล่าวถึงความจริงใจเท่านั้น แต่พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวถึงการชำระใจด้วย นะ การชำระใจให้สะอาดและบริสุทธิ์ จิตใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญทุกครั้งที่เราเข้ามาเฝ้าพระเจ้า เราควรจะขอพระเจ้าชำระใจชำระความคิดของเรา เพราะความคิดของเรามีโอกาสที่จะผิดพลาดคิดในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเยอะมากแล้วผิดพลาดในด้านความคิดมากมายจริงๆ ความคิดของเราวันๆนี้ คิดอะไรหลายร้อยแปดพันเก้าเป็นหมื่นๆเรื่องอีกซ้ำไป นะคะ และโดยส่วนมากก็เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องเมื่อเราเข้าเฝ้าพระองค์ขอพระเจ้าชำระความคิดของเรา และความคิดของเราก็จดจ่ออยู่กับพระองค์ ไม่ใช่ว่าขณะที่เราเข้าเฝ้าพระองค์ความคิดของเราก็ล่องลอยไปหาสิ่งอื่น โดยเฉพาะคิดในสิ่งที่ไม่สะอาด สิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ สิ่งที่สกปรก สิ่งที่เป็นความบาป พระเจ้าทอดพระเนตรดูดวงจิต พระเจ้าไม่ได้ดู พฤติกรรมภายนอก พระเจ้าไม่ได้ดูภายนอก ภายนอกเป็นเพียงแต่เปลือกแต่พระเจ้าดูภายในจิตใจว่าคุณเข้ามาหาพระองค์ด้วยใจที่ยำเกรงพระองค์ ด้วยใจที่ถ่อมลง ด้วยใจที่ได้รับการชำระให้สะอาดคือประพรมด้วยพระโลหิตขององค์พระเยซูคริสต์แล้ว และต่อมาได้กล่าวถึงการชำระล้าง และมีกายที่ล้างชำระด้วยน้ำบริสุทธิ์ในพระคัมภีร์เดิมก็จะมีการชำระบาปโดยพิธีกรรมของมหาปุโรหิตที่เขาจะกระทำกันนะคะ ในระบบเก่าก็คือต้องมหาปุโรหิตมหาปุโรหิตก็จะกระทำพิธีกรรมของเขาซึ่งปรากฏอยู่ในกันดารวิถีบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดแต่สำหรับระบบใหม่เมื่อเราทำผิดทำบาปเราก็ไม่ต้องไปหา ปุโรหิตเพื่อจะถวายเครื่องบูชาชำระบาปของเราอีกต่อไปเราสามารถที่จะ อธิษฐานให้พระองค์ทรงชำระบาปของเราได้แต่การชำระกายนี้ก็หมายถึงการ รับบัพติศมาในน้ำด้วยเป็นการชำระภายนอกชำระกายด้วยแต่ในส่วนตัวของดิฉันเองหลายครั้งที่เมื่อดิฉันสารภาพบาปกับพระเจ้าดิฉันจะไม่เพียงแต่สารภาพอธิษฐานขอพระเจ้า ชำระจิตใจและความคิดและการกระทำเท่านั้นแต่หลายต่อหลายครั้งดิฉันอธิษฐานขอพระเจ้าชำระอวัยวะ ทั้งภายนอกและภายในนะคะ หลายครั้งเราทำบาปเราใช้อวัยวะด้วย รวมถึงอารมณ์และความรู้สึกด้วยบางครั้งเราอธิษฐานขอพระเจ้าชำระอารมณ์และความรู้สึกของเราที่เราใช้อารมณ์ความรู้สึกไปในทางที่ไม่ถูกต้อง หลายครั้งเราใช้อารมณ์ไปในทางที่ไม่บริสุทธิ์หลายครั้งเราใช้อารมณ์ไปในการกระทำบาปแทนที่เราจะชื่นชมยินดีเรากลับโมโหโกรธาและก็มีความโกรธความเกลียด คลุกรุ่นอยู่ในหัวใจของเราการไม่ให้อภัยแทนที่เราจะมีหัวใจที่เต็มไปด้วยสันติสุขและความชื่นชมยินดีและมีอารมณ์ความรู้สึกอยู่กับสิ่งเหล่านั้นแต่เรากลับปล่อยอารมณ์เราไปตามความคิดของเราในสิ่งที่ไม่ถูกต้องฉะนั้นหลายครั้ง เราต้องขอพระเจ้าที่จะชำระร่างกายของเราอวัยวะของเรา ในการกระทำบาปตาของเรา มองในสิ่งที่ไม่ค่อยดี หูของเราบางทีก็ฟังในสิ่งที่ไม่ถูกต้องปากของเราบางทีก็พูดในสิ่งที่ไร้สาระสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์สิ่งที่ทำร้ายคนอื่นสิ่งที่ไม่สุภาพสิ่งที่ไม่สะอาด สิ่งที่ทำให้คนอื่น ไม่พอใจและก็โกรธ อวัยวะภายในของเราก็เช่นเดียวกัน นะคะก็ขอพระเจ้าที่จะทรงชำระเพราะเมื่อการกระทำความคิดอารมณ์ของเราไม่ถูกต้องมันก็ส่งผลต่ออวัยวะภายในนะคะของเราจึงทำให้เกิดการเจ็บป่วยหลายครั้งดิฉันอธิษฐานขอพระเจ้าชำระอวัยวะภายในที่ตอบสนองการกระทำความคิดอารมณ์ความรู้สึกในการทำบาปของเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดชำระผลกระทบที่มีต่ออวัยวะภายในนั้น นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราจะต้องเข้ามาหาพระเจ้าด้วยใจสะอาดมือบริสุทธิ์ ใจบริสุทธิ์มือสะอาดก็ได้นะคะก็หมายความว่าเราต้องเข้ามาหาพระองค์ด้วยความคิดที่สะอาดและบริสุทธิ์และการกระทำที่ถูกต้อง หลายต่อหลายครั้งที่เราดำเนินชีวิตไม่ถูกต้องเพราะเราคิดว่าเรานับถือศาสนา นะคะ หกวันเราจะทำอะไรก็ได้ตามใจของเราแต่เมื่อเมื่อถึงวันที่เราจะต้องเข้าเฝ้าพระเจ้าเราจะต้องทำตัวสะอาดและบริสุทธิ์เฉพาะวันนั้นวันเดียวไม่ใช่เลยนะคะ พระเจ้าของพระเจ้าข้อยี่สิบสามจึงได้กล่าวไว้ว่าขอให้เรายึดมั่นในความหวังที่เราเชื่อและรับไว้นั้นโดยไม่หวั่นไหวเพราะว่าพระองค์ผู้ทรงประทานพระสัญญานั้นทรงสัตย์ซื่อและขอให้เราพิจารณาดูว่าทำอย่างไรจึงจะปลุกใจซึ่งกันและกันให้มีความรักและ ทำความดี เมื่อเรา สามารถเข้าถึงพระเจ้าโดยตรง เราสามารถที่จะมีความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าโดยตรงส่วนตัวของเราแล้วเนี่ย ชีวิตของเราจำเป็นที่จะดำเนินอยู่ในทางของพระเจ้า ทำให้เรามีความหวังใจด้วยความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าและโดยการติดสนิทอยู่กับถ้อยคำของพระองค์คนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าเขาจะรักพระคำของพระองค์ เขาจะศึกษาพระคำของพระองค์และเขาจะตั้งใจที่จะกระทำตามถ้อยคำของพระองค์ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วคนเช่นนี้จะมีความหวัง หวังใจในพระเจ้าหวังใจในคำสัญญาของพระองค์หวังใจในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัสสัญญาไว้คำสัญญาของพระองค์สำหรับคริสเตียนเราไม่เพียงแต่ยึดเฉพาะในโลกนี้หลายคนยึดเฉพาะในโลกนี้ว่าพระเจ้าจะทรงอวยพรให้มีทวีคูณให้เป็นสูงขึ้นทางเดียวให้มีชื่อเสียงให้มีเกียรติให้มีตำแหน่งหน้าที่ให้มีความสำเร็จ ถ้าเรายึดพระสัญญาเพียงแต่ในโลกนี้เท่านั้นเราเป็นคนที่ความคิดสั้นมากและไม่มองการไกลเลย และก็ ตีความหมายพระพรของพระเจ้าต่ำมากเลย ความหวังใจของคริสเตียนอันดับแรกที่หนึ่งคือความหวังใจในอนาคตชีวิตที่เรากำลังจะไปถึงที่พระเยซูคริสต์ไปไปแล้วนำหน้าเราไปแล้วนั่นก็คือในแผ่นดินของพระเจ้า นั่นคือความหวังใจที่หนึ่ง แม้แต่ในโลกนี้อาจจะผิดหวังแล้วผิดหวังอีกไม่ได้รับอะไรตามที่สมหวังเลยก็ไม่เป็นไร ถ้าเรายังมีความหวังใจในพระเจ้าเพราะในแผ่นดินของพระเจ้าเราจะได้รับตามพระสัญญาทุกอย่างตามที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ฉะนั้นเมื่อเรายึดความหวังใจในพระเจ้าไว้มั่นเรายึดพระสัญญาของพระเจ้าไว้มั่นแม้ในโลกนี้เราอาจจะประสบความผิดหวังอะไรมากมายก็ไม่ทำให้เรารู้สึกเสียใจและก็ผิดหวังเพราะความหวังของเราไม่ได้ในโลกนี้ ความหวังของเราคือโลกหน้าความหวังของคุณอยู่ที่ไหนคะ หลายครั้งเราผิดหวังก็เพราะว่าเราหวังใจในโลกนี้หลายครั้งเราผิดหวังในมนุษย์เพราะเราหวังใจในมนุษย์เราไม่ได้หวังใจในพระเจ้า หลายครั้งเราผิดหวังในโลกนี้ก็เพราะเรารู้อยู่ว่าโลกนี้มันอนิจจังเราก็ยังไปหวังใจกับมันและตั้งความหวังกับมันเราก็ต้องผิดหวังแล้วผิดหวังอีกเราไม่ได้หวังใจในแผ่นดินนิรันดร์ของพระเจ้าในพระสัญญาของพระองค์ในแผ่นดินนิรันดร์นะคะ ฉะนั้นความหวังอันสุดยอดที่หนึ่งของคริสเตียนคือ หวังใจในพระสัญญาในอนาคตที่จะมาถึงที่พระเยซูคริสต์จะนำมาให้กับเรา เอเมน ขอบพระคุณพระเจ้าทำอย่างไรล่ะคะในพระวจนะของพระเจ้าตอนสุดท้ายว่า ขอให้เราที่จะพิจารณาดูว่าทำอย่างไรอ่ะจึงจะปลุกใจซึ่งกันและกันให้มีความรักและทำความดี คริสเตียนไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ต้องทำความดีนะคุณได้รับความรอดไม่ต้องทำความดียิ่งทำมากขึ้น สิ่งที่เราในหัวใจของคริสเตียนควรจะยึดคือความรักเป็นพื้นฐานและกระทำความดี เราควรจะทำความดีทุกอย่างโดยโดยพื้นฐานความความรักเป็นพื้นฐานคริสเตียนต้องทำความดีโดยมีความรักเป็นพื้นฐานนะคะ เราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าเราปรนนิบัติพระเจ้าและเราทำตามพระคำของพระเจ้า ไม่ใช่เพราะเรากลัวตกนรกไม่ใช่เพราะเรากลัวจะไม่ได้รับพระพรตามที่พระองค์ทรงสัญญาแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเพราะเรารักพระองค์ และในการที่เรากระทำความดีกับเพื่อนมนุษย์ไม่ใช่เพราะหน้าที่หรือไม่ใช่เพราะเราเชื่อฟังพระสัญญาของพระเจ้าเพราะพระสัญญาของพระเจ้าว่าถ้าเราทำความดีกับเพื่อนมนุษย์ถ้าเราให้เขาพระเจ้าก็จะให้เราคืนเพราะพระเจ้าไม่เป็นหนี้ใครไม่ใช่ พื้นฐานของหัวใจคริสเตียนก็คือไม่ว่าเราจะทำความดีกับใคร พื้นฐานก็คือเราทำเพราะเรารักเขาไม่ใช่เพราะหน้าที่ ท่านั้นเราจะได้รับบำเหน็จอะไรเช่นเดียวกันพระเจ้าทรงกระทำทุกอย่างกับเรา เพราะความรัก ไม่ใช่เพราะหน้าที่ของพระองค์ พระเยซูคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพราะพระองค์ทรงรักเราไม่ใช่เพราะหน้าที่ของพระองค์พระบิดาสั่งให้มาก็มาและทำหน้าที่ให้เสร็จ แต่พระองค์กระทำด้วยความรักที่มีต่อ เราทั้งหลายและทุกๆคนด้วยในพระวจนะของพระเจ้าตอนสุดท้ายจึงบอกว่า อย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ขาดอยู่นั้น แต่จงพูดหนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้นนี่เป็นข้อสุดท้ายที่จะหนุนใจกันและกัน พระเจ้าไม่ได้ให้เราทั้งหลายมาเชื่อพระเจ้าและก็ต่างคนต่างอยู่และมีชีวิตอยู่อย่างสันโดษแต่พระเจ้าต้องการให้เราอยู่ในชุมชนของพระเจ้าจึงมีคริสตจักรเกิดขึ้นคริสเตียนต้องมีคริสตจักรคริสตจักรเป็นเหมือนคอกคริสเตียนเป็นเหมือนแกะเราจะต้องมีคอกคริสเตียนจะต้องมีคอกมีคริสตจักรที่ตัวเองประจำอยู่และก็ร่วมในชุมชนนั้นๆเพื่อเกิดการเสริมสร้างซึ่งกันและกันเพื่อจะเกิดการหนุนใจซึ่งกันและกันโดยเฉพาะช่วงเวลานี้ในช่วงโควิดเราถูกกีดกันไม่ให้ได้ร่วมสามัคคีธรรมกันแต่ก็ยังขอบคุณพระเจ้าที่มันไม่มีอะไรปิดกั้นเราได้ทั้งหมดเรามีโทรศัพท์ เราสามารถที่จะไลน์หากันเราสามารถที่จะคุยกันโดยไม่ต้องเสียเงินเราสามารถที่จะไลฟ์สดได้เพื่อจะประชุมอธิษฐานกันนมัสการกัน เรายังมีอีกหลายวิธีการในการที่จะเสริมสร้างซึ่งกันและกันการเข้าร่วมกลุ่มชุมนุมชนของพระเจ้าเป็นการเสริมสร้างซึ่งกันและกันในทางฝ่ายจิตวิญญาณ ไม่เหมือนการชุมนุมของคนในโลกนี้นะคะ ฉะนั้นจุดมุ่งหมายของการชุมนุมคนของพระเจ้าก็เพื่อหนุนน้ำใจซึ่งกันและกันให้มีความหวังใจในพระเจ้าให้มีความรักและกระทำความดีและที่จะรอคอยพระองค์ที่จะเสด็จมาด้วยหัวใจที่มีความหวังอย่างเต็มเปี่ยม ฉะนั้นคริสเตียนจึงไม่ควรขาดการร่วมชุมนุมกับคนของพระเจ้าร่วมกันเพื่อจะรับการหนุนน้ำใจซึ่งกันและกัน เราทั้งหลายเข้าสู่ระบบใหม่หรือยัง ระบบ โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ที่เราสามารถเข้าถึงพระเจ้าโดยตรง เราไม่ต้องผ่านมนุษย์แล้ว เราเข้าถึงพระเจ้าด้วยส่วนตัวโดยตรงด้วยกันทุกๆคนด้วยหัวใจของเรา ที่บริสุทธิ์หรือร่างกายของเราที่ได้รับการชำระ และด้วยความตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตในความรักความดี และสิ่งที่สำคัญที่สุดจะไม่ขาดในการร่วมในชุมชนของพระเจ้าอยู่เสมอในคริสตจักรที่เราอยู่นั้น ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ